กิ๊บล็อกนะครับ เราจะใช้ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อที่ว่าตอนตัดลวดเนี่ยกิ๊บ กระปอกเนี่ยได้แยกออกจากกันทันทีนะครับ ไม่ขบกันนะครับ พี่เขาก็ทำให้ดูนะครับ ง่ายๆก็คือฉีกถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปในลวดเลยนะครับ แล้วกิ๊บ สวมใส่ทับไปเลยนะครับ นี่อย่างนี้ ใส่ง่ายมากเลยนะฮะ เท้าที่ผมไปเจ้าใหม่ๆนี่โอ้โหใส่หลุดใส่หลุดนี่มืออาชีพของจริง ใส่ฟึบอยู่เลย นี้พามาดูขั้นตอนการตัดลวดนะครับ หล่อปูนทิ้งไว้เกิน 20 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราทำการไล่ตัดลวดนะครับ สังเกตนะครับ ตัวกิ๊บล็อกนะครับ ที่ใช้ถุงพลาสติกคลุมนะครับ เมื่อเวลา ตัดลวดออกมาแล้วครับ มันจะหลุดกับตัวปลอกทันทีเลยนะครับ เนี่ยนะครับปุ๊บโยนมาปุ๊บหลุดออกมาเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีถุงพลาสติกรองนะครับ มันจะแน่นมาก อันนี้ปูนแห้งสนิทดีนะครับ ตัดปุ๊บลวดไม่ลั่นไม่อะไรเลยนะครับ ในการตัดลวดนะครับ แนะนำให้ใช้ตัว แก๊สดีกว่านะครับแต่การใช้ตัวเชื่อมไฟฟ้าเนี่ย ปลายลวดจะเป็นตุ่มนะครับ ที่สังเกตนะครับ ปลายลวดจะเรียวนะครับ จะแหลมนะครับ ถ้าแก๊สไฟฟ้าเนี่ยไอเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตุ่มนะครับ เอาออกไม่ได้นะครับ ตัดออกมานะครับ ตัวลวดกับกิ๊บนี่จะหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะกิ๊บล็อกเนี่ยมันจับแน่นมาก มันจะไม่หลุดนะครับ ทีนี้การเอาออกเนี่ยมันก็ต้องใช้ แป๊บในการตอกออกนะครับ หรือบางโรงเนี่ยก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ใส่ตรงกิ๊บกับ ปลอกนะครับ เพื่อไม่ให้มันจับแน่นนะครับเมื่อตัดลวดหลุดมันจะหลุดเลย นะ เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ที่ว่า ใช้ในการตอกกิ๊บออกให้ดูนะครับ กิ๊บล็อกกับลวดPCY นะครับ เมื่อทำการตัดออกมาจากตัวแบบนะครับ มันจะแน่นมากนะครับ เอาไม่ออก นะครับแข็งมาก เพราะว่ามันล็อกกันแน่น นะครับ วิธีการเอาออกคือต้องมาตอกในตรงแป๊บนี่ครับ ใช้แป๊บบกขุนนะครับ ตอกส่วนด้านนี้ลงไปนะครับเป็นด้านมุมมันเป็น taper นะครับ เนี่ยนะครับ มุมมันเป็น taper อย่างนี้นะครับ เราตอกส่วนด้านนี้ลงไปนะครับ นี่ตอกส่วนด้านนี้ลงไป นะฮะ โอเคกิ๊บเราก็จะออกโดยง่ายนะฮะ ถ้าตอกด้านนี้ลงไป ยิ่งตอกยิ่งแน่นนะฮะใช้ไม่ได้ นะครับ ก็ เป็นเทคนิคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ขอบคุณครับ